สวัสดีค่ะสาวกแข้งเทพแบงค็อกแฟนคลับวันนี้นะคะดิฉันก็ยังคงมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของนักเตะแข้งเทพมาฝากเหมือนเช่นเคยค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะคะกับทางโค้ชและก็นักเตะค่ะว่าเขามีความมั่นใจแค่ไหนกับเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับ TOTSC ไปกันเลยค่ะ ขยันขันแข็งฝึกซ้อมกันเหมือนเช่นเคยละค่ะแม้ว่าสัปดาห์นี้สภาพอากาศจะไม่เป็นใจฝนฟ้าตกแบบไม่เป็นเวล่ำเวลาทำให้บรรดานักเตะต้องฝึกซ้อมกันท่ามกลางสายฝน ด้านผู้รักษาประตูโค้ชนิพนธ์มาลานนท์ได้เน้นติวเข้มไปที่การขึ้นเซฟลูกโด่งและการเซฟลูกยิงมุมแคบซึ่งอันโตนินฟิวเร่จักรพงษ์เรนุมาศและสราวุธกองลาบหน่วยเฝ้าเสาของทีมก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างขมักเขม้นแบบที่เห็นนี้ล่ะค่ะ ขณะที่เรื่องแท็กติกในสนามโค้ชสะสมพบประเสริฐก็ยังคงเน้นซ้อมเกมรุกที่หลากหลายการสร้างความแม่นยำในการเปิดบอลและการเข้ายิงในระยะหวังผลให้นักเตะได้ทำซ้ำๆเพื่อให้เกิดความเคยชินซึ่งนักเตะทุกคนก็มุ่งมั่นซ้อมแบบไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนทุ่มเทกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ด้านกุนซือคนเก่งบอกว่าเราต้องเน้นการซ้อมขึ้นเกมที่หลากหลายการเปิดบ้านต้อนรับ TOTSC จะเป็นอีกเกมที่เราจะต้องเล่นกันแบบเต็มที่เพื่อคว้า3คะแนนในบ้านให้ได้และก็เชื่อว่าตอนนี้ทีมแข้งเทพไม่กลัวใครสู้ได้ทุกทีม
ต้องยอมรับอย่างว่า กับ TOT ก็เป็นเกมที่หนักทีมเกมหนึ่งแหละแต่ว่าหน้าเสือเรามีไม่ให้เลือกมากเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านด้วยก็ยังย้ำว่า ทีมในระดับเดียวกัน การเล่นในบ้านคือเป็นเกมที่เราสามารถทำได้ผลงานได้ดีที่ผ่านมาการจัดตัวก็อาจจะ ต้องใช้ความละเอียดละออพอสมควรเพราะว่า ก็อย่าลืมว่า TOT เป็นทีมที่มีเกมโต้กลับที่ดีนะครับก็ต้องระวังตรงนี้เหมือนกันผมมั่นใจไม่ว่าเจอทีมไหนก็แล้วแต่ผมสามารถเก็บ3คะแนนได้แล้วก็บางครั้งมันอาจจะมีผิดพลาดอย่างเกมที่แล้วเราก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่คุณไปเยือนเขาคุณเล่นได้อย่างนี้คุณก็ ไม่จำเป็นต้องไปกลัวใคร
ขณะที่นักเตะแข้งเทพก็มองว่าทีมกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเรื่องความพร้อมไม่ต้องพูดถึงความมั่นใจในเกมชน TOTSC เชื่อว่าจะสนุกและก็มีแต้มแน่นอน
ผมว่าเริ่มลงตัวแล้วนะเริ่มทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าทุกคนชอบอะไรคนชอบอะไรแล้วก็ สไตล์ของคนเป็นยังไงก็ปรับเข้าหากันได้ดี เล่นในบ้านครับ entertain คนดูแน่นอนแล้วก็มีแต้มแน่นอน3แต้ม
ฝากถึง TOT ครับ ก็มาเยือนเราก็ไม่ใช่งานง่ายที่คุณจะมีแต้มกลับออกไปคือ ก็ผมก็ไม่ประมาทคุณเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ครับ
สำหรับนักเตะของแบงค็อกยูไนเต็ดตอนนี้เรียกว่าฝีเท้าขึ้นกันหมดละค่ะ จะหยิบจะจับใครลงตำแหน่งไหนก็สามารถไว้ใจได้ แม้จะมีผู้เล่นที่เจ็บบ้าง อย่างวิสรุตพันนาศรีและชัยวุฒิวัฒนะที่ต้องพักรักษาตัวนาน1 เดือน ก็ไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใด แต่ใครจะลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ ต้องรอลุ้นกันก่อนเกมแหละค่ะ แต่ขอบอกว่าถูกใจสาวกแข้งเทพอย่างแน่นอน ส่งท้ายที่ความมันในเกมประวัติศาสตร์ที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ เมื่อเหล่าแข้งเทพยกพลไปบุกถิ่นกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดและก็โชว์ฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่กิเลนก็เกือบสิ้นใจ แม้ว่าท้ายที่สุดจะพลาดท่าแพ้ อดคว้าแต้มไปอย่างน่าเสียดาย แต่สิ่งหนึ่งที่แบงค็อกยูไนเต็ดได้ทิ้งเอาไว้ในเกมนัดนั้น นั่นก็คือการแสดงให้แฟนบอลได้รู้ว่าแบงค็อกยูไนเต็ดก็เก่งและมีฝีเท้าเทียบเท่ากับทีมชั้นนำ ซึ่งจากผลงานนัดที่ผ่านมาค่ะ แม้จะมีดราม่ากันบ้าง แต่ทุกคนก็ถือว่าได้รับบทเรียนที่สำคัญ รวมไปถึงโค้ชสะสมก็ยังพูดให้กำลังใจทุกคน ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด
เราเจอทีมใหญ่ไม่มีอะไรจะเสีย คือผมว่าเราเล่นแค่นี้ผมว่าก็ได้ใจแฟนบอลแบงคอกละคือแฟนบอลเมืองทองแฟนบอลแบงคอกเขาก็ผมว่าเขา happy ได้ดูบอลที่สนุกสนานไม่ใช่มาเป็นบอลที่ แบบถ่วงเวลากันไปถ่วงเวลากันมาผมว่ามันเป็นบอลที่โต้ไปโต้มาแล้วก็เป็นบอลที่ค่อนข้างที่ fair play แล้วก็สนุกครับ ก็ ขอโทษด้วย คือ2-3นาทีสุดท้ายมันมาโดนแล้วก็ มาเริ่มกันใหม่ครับแมตช์หน้าเราไปเจอTOT ก็น่าจะสนุกแล้วก็ผมว่าเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
ก็ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถเก็บแม้แต่คะแนนเดียวได้ แต่สุดท้าย ขอให้แฟนบอลจงภูมิใจในทีมเชฟตรงนี้เถอะว่า แบงค็อกยูไนเต็ดกำลังเจริญเติบโตขึ้น
ความเป็นทีมเวิร์กสำคัญที่สุดสำหรับกีฬาฟุตบอล แพ้ก็แพ้ด้วยกัน ชนะก็ชนะด้วยกัน สปิริตในการเชียร์กีฬาก็คือการยอมรับในผลการแข่งขัน และชื่นชมในความทุ่มเทของทีม ซึ่งคู่แบงค็อกยูไนเต็ดพบ TOT SC True Vision 10 จะทำหน้าที่ถ่ายทอดสด เพื่อแฟนบอลที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมเชียร์ที่สนามนะคะ ทุ่มเทการฝึกซ้อมกันท่ามกลางสายฝนขนาดนี้ เพราะฉะนั้นสาวกแข้งเทพก็อย่าลืมมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ให้แบงค็อกยูไนเต็ดเก็บชัยชนะเหนือ TOT SC กันให้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาของแบงค็อกแฟนคลับแล้วดิฉันต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ